กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการ NBT มีประเด็นค่ะสำหรับการคุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆคุณผู้ชม อะไรเป็นสาเหตุให้สภาผู้บริโภคเขาออกมาพูดคุยพูดถึงเรื่องนี้ เดี๋ยวช่วงนี้เรามาพูดคุยกับ 2 ท่านนะคะ ท่านแรกก็คือคุณณลินีสังคชาติ เจ้าหน้าที่ประสานงานเครือข่าย และขับเคลื่อนนโยบายหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาสภาองค์กรของผู้บริโภค สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้อยู่กับเราแล้วนะคะและอีกหนึ่งท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณเรือนอรุณสิริพรประสิทธิ์ เจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่านนะคะได้อยู่กับเราณตอนนี้ เรื่องแรกเลยที่อยากจะถามคืออย่างที่ทราบกันดีแล้วว่าสภาผู้บริโภคเนี่ยเขาก็ออกมาให้ทุกคนลุกขึ้นแสดงพลังเกี่ยวกับสิทธิ์เนี้ย อะไรเป็นที่มาให้สภาถึงเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาแสดงพลังในครั้งนี้คะ
ค่ะก็เกิดจากการที่มีการควบรวมของค่ายมือถือนะคะแล้วก็ ตัวผู้บริโภคเนี่ยก็อาจจะไม่มีสิทธิ์เลือกหรือว่าถ้าไม่พอใจในการบริการของค่ายไหนเนี่ยจะย้ายไปค่ายหนึ่งก็อาจจะมีความลำบากแล้วก็เลือกไม่ได้นะคะแล้วก็เจอปัญหาเรื่องการ ปรับราคาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจมือถือที่แพงขึ้นแล้วก็ สิทธิ์ในการเลือกก็น้อยลงค่ะ
น้อยลง อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่มาเรียกง่ายๆก็คือผู้บริโภคอาจจะ เขาเรียกว่า เสียสิทธิ์หรือว่าเสียเปรียบณตรงนี้ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเหมือนซื้อแพ็กเกจมา300อย่างเงี้ยพอจ่ายจริงๆเป็น400อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ทีนี้ปัจจุบันนี้ค่ะสภาผู้บริโภคมองว่าปัญหาในเรื่องของค่าบริการมือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตอันนี้ไม่เป็นธรรมอย่างไรบ้างคะ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวให้น้อง
ของค่าบริการมือถือค่ะจากการรับเรื่องร้องเรียนที่หน่วยงานประจำจังหวัดสงขลารับมาจะมีผู้บริโภคบางรายอ่ะเขาเหมือนอย่างเช่นเป็นเคสตัวอย่างเลยก็คือตัวของกรีนเองนะคะ
ค่ะ
เหมือนเราไปสมัคร ค่าบริการเซิร์ฟค่าบริการโทรศัพท์อย่างเงี้ยเราถามพนักงานว่ามีเป็นแพ็กเกจไหนบ้างเขาก็จะบอกว่ามีแพ็กเกจ399ที่เป็นแบบมูลค่าถูกที่สุดแล้วครอบคลุมอินเทอร์เน็ตกี่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะค่าโทรเท่าไหร่กี่นาที แต่ปรากฏว่าเหมือนเรามาทราบทีหลังเราไปเช็คเองอะไรเงี้ยแล้วก็พบว่ามันยังมีที่ถูกกว่านั้นแล้วก็บวกกับอินเทอร์เน็ตที่ให้มาตอนแรกบอกว่าเน็ตเต็ม speed อันเนี้ยไม่ลดความเร็วแต่จริงๆแล้วว่ามันลดความเร็วแล้วก็ความเร็วมันไม่ได้แบบว่า สูงตามที่แจ้งไว้ก็มีด้วยค่ะแล้วก็ในบางพื้นที่ก็ไม่สามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตอันนี้ได้เหมือนสัญญาณมัน
ไม่ครอบคลุมคุณภาพ
ใช่
ไม่ทั่วถึง
สัญญาณไม่ดี
ใช่ค่ะ
แสดงว่าในการที่จะอย่างเช่นนะคะอย่างเช่น ซื้อมาแพ็กเกจมาไม่ลด speed เหมือนที่คุณกรีนบอกเมื่อกี้ไม่ลด speed พอใช้จริงๆเนี่ยลดอันนี้ถ้าเกิดว่าผู้บริโภคเขามีการโทรไปท้วงติงกับเจ้าหน้าที่เท่ากับว่าเขามีการ
ค่ะ
เพิ่มวงเงินให้เราจ่ายเพิ่มอันนี้เราสามารถร้องเรียนสิทธิ์อย่างไรได้บ้างคะ
ก็สามารถร้องเรียนสิทธิ์ได้เพราะส่วนหนึ่งและเป็นเรื่องของสัญญาด้วยเพราะเวลาเขาตกลงกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการก่อให้เกิดสัญญาต่อให้ไม่ได้เป็นเอกสารเนาะแต่การที่คุณให้คำมั่นว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยแพ็กเกจเท่านี้ไม่ลด
อืม
speed แต่ท้ายที่สุดแล้วมันไม่เป็นไปตามที่คุณให้สัญญาเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นการถูกละเมิดสิทธิผู้บริโภคเนาะในเรื่องของการแบบสัญญาไม่เป็นธรรมมีสิทธิ์ได้รับการชดเชยเยียวยาเราก็จะต้องร้องเรียนไปที่บริษัทที่เกี่ยวข้องเจ้าของอินเทอร์เน็ตเจ้าของสัญญานะคะให้เขาเหมือนกับ
อืม
ชดเชยเยียวยาให้ผู้บริโภคคุณจะดำเนินการชดเชยยังไงก็ได้เพิ่มอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือว่าเปลี่ยนแพ็กเกจให้ที่ถูกกว่าแต่อินเทอร์เน็ตแรงกว่าก็แล้วแต่อันนี้ก็สุดแล้วแต่เขาแล้วก็ความต้องการของผู้ร้อง
อืม ทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับมาในส่วนของสภาผู้บริโภคในการที่จะเรียกร้องเชิญชวนทุกคนให้มาลุกขึ้นแสดงพลังอันนี้เชิญให้ลุกขึ้นมาแสดงอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็แต่มันก็จะมีคลิปนะคะที่พี่สาลีอองสมหวังเลขาธิการเนี่ยได้ทดลองโทรไปที่ call center ค่ะ
ค่ะ
ก็ทางหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาก็มีการโทรไปแล้วด้วยค่ะ
อืม
ก็คือโทรไปที่ call center ของค่ายมือถือตัวเองเลยแล้วก็ แจ้งขอเปลี่ยนแพ็กเกจนะคะโดยกรณีตัวอย่างที่เราทดลองเนี่ยคือเขาใช้แพ็กเกจอยู่ในเดือนละ 1,099 บาท
อืม
แล้วก็เขาเนี่ยอยากจะลดแพ็กเกจนะคะซึ่งในขั้นตอนอยากจะเช็คโปรโมชั่นเพราะเดี๋ยวนี้โปรโมชั่นเนี่ยก็ต้องไปดูในออนไลน์นะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างเขาก็ไปเช็คใน NBTC Project ของกสทช.นะคะที่ จะคำนวณแพ็กเกจให้คือเขาก็จะให้เราใส่ต่อความต้องการของเราไปก่อนว่าเราต้องการอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่โทรเท่าไหร่แล้วก็เขาก็จะ run มาให้ว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างที่อยู่ในความต้องการของเราค่ะแล้วก็พี่เขาก็เจอข้อมูลตัวนี้เป็นแพ็กเกจราคา599 บาทตรงกับความต้องการเลย
อืม
ก็เลยโทรไปที่
อืม
call center ของค่ายมือถือนั้นนะคะแล้วก็โทรไปบอกว่าขอเปลี่ยนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตโน่นนี่นั่นแล้วเขาก็ ตอนนั้นเรายังไม่บอกว่าเราไปเจอแล้วโปรที่ถูกกว่า599แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมีโปรที่ถูกกว่าเหลือ990 เอาไหมเอา990อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า
อืม
พอดีว่าไปเจอที่ถูกกว่านั้น599เขาถามเลยว่าไปเจอจากที่ไหน
อืม
แล้วบอกว่าอ้าวเราไปเช็คจากกสทช.แล้วเขาบอกว่าอ๋ออันเนี้ย ที่ค่ายมือถือของเขาว่าไม่มีข้อมูล call center ไม่มีข้อมูล แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นแพ็กเกจเสริมเท่านั้น
อื ม
อืม
ไม่ใช่แพ็กเกจหลักนะคะแพ็กเกจเสริมในราคา599 บาท
อืม
ซึ่งพอโทรสอบถามดูคือมันไม่ make sense ที่ คนที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะซื้อแพ็กเกจเสริมในราคา599
อืม
เพราะมันก็คือราคาที่สูง
ค่ะ
ใช้ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ พยายามจะขอเปลี่ยนแล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนให้เขาไม่เปลี่ยนให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็
อืม
บอกว่าเขาไม่มีข้อมูลเขาไม่มี call center เนี่ยไม่มีตัวข้อมูลตรงนี้แล้วบอกจะทำอะไรได้บ้างเขาบอกว่า ให้ไปแจ้งกสทชเอง
อืม
แล้วบอกว่าเราก็เลยแกล้งถามว่าอ๋อถ้าไปเปลี่ยนแพ็กเกจนี้ให้ไปเปลี่ยนกสทชใช่ไหมเขาบอกใช่ ให้โทรไปบอกกสทชเลยว่าขอเปลี่ยนแพ็กเกจเน็ต
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็ไม่ดำเนินการใดๆที่จะเปลี่ยนแพ็กเกจให้
นั่นแปลว่าผู้บริโภคก็ยังคงอยู่กับแพ็กเกจเดิม
ใช่
ไม่ต้องยกตัวอย่างใครนะยกตัวอย่างพิธีกรอย่างเช่นเหมือนเราซื้อโปรมาอย่างเงี้ยไม่ลด speed พอใช้ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วอ่ะลดความเร็ว มันก็เหมือนกับเป็นการภาคบังคับว่าเราจะต้องใช้เน็ตเสริมแพ็กเกจเสริมเข้ามาเพื่อให้เราจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานได้ทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปในเรื่องของการโทรเปลี่ยนแพ็กเกจอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยลดรายจ่ายอย่างไรบ้างคะ
ใช่ ก็ มันเขาเรียกไงคือเราสามารถคำนวณได้เนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการของเราจริงๆคือเราต้องการใช้แพ็กเกจแค่ไหนกันแน่
ค่ะ
ที่ซื้อมาที่จ่ายรายเดือนอยู่เดือนละพันกว่าบาทเนี่ยจริงๆเราใช้แค่ไหน บางทีเหมือนเดี๋ยวนี้เราไปที่นู่นที่นี่ก็มี Wi-Fi แบบ ตัวอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ต้องใช้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถลดได้แล้วก็จริงๆการโทรเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ค่อยโทรมือถือแล้วเป็นการโทรผ่านแอปพลิเคชัน
ที่ทำงานก็
ก็พวกนี้มันก็คือจะลดได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยได้เยอะกว่า
ทีนี้ถ้าเกิดผู้บริโภคเขามีการโทรไปแล้วสรุปว่าค่ายเนี่ยเขาก็มีการตีกลับมาว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้ยังคงต้องใช้แพ็กเกจเดิมอันนี้ทางสภามีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการอย่างไรให้ผู้บริโภคสามารถที่จะ ใช้วิธีนี้สิจะเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยมีแนะนำไหมคะ
ตอนนี้ที่ทดลองกันน่ะคือยังไม่ได้แต่ว่าอาจจะต้องเป็นการร้องเรียน
ร้องเรียน
มากกว่า
ใช่ ก็คืออาจจะต้องเหมือนใช้เสียงพลังของผู้บริโภคอะค่ะที่ลุกขึ้นมาแบบแสดงพลังอย่างเช่นโทรไปหากสทชเหมือนที่พี่น้ำบอกว่าเราไปเช็คอินเทอร์เน็ตจากเว็บไซต์ของอะไรนะ
กสทชโปรโมชั่น
ใช่แล้วก็เช็คปุ๊บเราพบว่าความต้องการของเราเนี่ยอินเทอร์เน็ตเราใช้อยู่แค่เนี้ยแล้วราคามันถูกกว่าก็โทรเลยใช้วิธีการแบบที่เราทดลองเลยก็โทรไปแล้วก็ถ้าสมมติไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มาร้องเรียนเพราะว่าหนึ่งเสียงของคุณเนี่ยก็อาจจะช่วยเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างได้ค่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือหน่วยงานที่กำกับดูแลจะได้เห็นปัญหาตัวนี้ด้วยว่าจริงๆมีผู้บริโภคเจอปัญหา ที่โปรโมชั่นที่ค่ายมือถือได้แจ้งกับกสทชเนี่ยจริงๆแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้
อืม
มันมีเงื่อนไขที่ซับซ้อนมากกว่านั้นเพราะวันที่โทรไปเนี่ยโทรไปอันนี้ก็โทรไปร้องเรียนต่อที่กสทชนะคะที่สายด่วนแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้เลยแล้วก็ถ้าจะดำเนินการเนี่ยก็เดี๋ยวให้ทำเรื่องยื่นเรื่องร้องเรียนไปเขาจะ
อืม ใช่
อืม
ได้ไปตรวจสอบต่อ
อืม
นั่นแปลว่าแสดงว่าแต่ละเครือข่ายเนี่ยเขาก็มีกลยุทธ์วิธีการของแต่ละเครือข่ายในการที่จะเพิ่มยอดแพ็กเกจขึ้นมา ทีนี้ถ้าเกิดว่าในการรวมพลังครั้งนี้คนนี้ทราบและคนนั้นทราบแล้วรวมตัวกันรวมพลังทีนี้มันจะเกิดแรงกระเพื่อมกับผู้ให้บริการไหมคะเครือข่ายต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือคิดว่าต้องเกิดแรงกระเพื่อมนะคะถ้าผู้บริโภคลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ผู้ประกอบการเห็นแล้วว่าตัวผู้บริโภคเนี่ยมีความประสงค์ที่จะใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ที่มันถูกกว่าเดิมเนี่ยคุณก็ต้องมี จัดกลุ่มแพ็กเกจในราคาที่อาจจะ200 300หรือ500ให้กับผู้บริโภคหลายๆกลุ่มใช่ไหมคะเพราะว่า เขาเรียกไงแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่เราจ่ายรายเดือนเนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งในชีวิตที่เราจะต้องมาแบกรับเหมือนกันซึ่งมันไม่ควรที่จะโอเวอร์หรือสูงเกินไปค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างเช่นที่พี่น้ำบอกว่าค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางครั้งเราใช้อินเทอร์เน็ตของค่ายมือถืออันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันโอเคและกับพื้นที่ที่เราอยู่เป็นเหมือนชีวิตประจำวันที่ทำงานหรือว่าที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่อยากจะย้ายไปค่ายอื่นไม่อยากจะไปซื้อแพ็กเกจอื่นแต่เราอ่ะอยากจะให้คุณอ่ะเหมือนกับช่วยดูให้หน่อยจัดแบ่งกลุ่มให้หน่อยว่า
อืม อืม
ในปริมาณอินเทอร์เน็ตแค่นี้แล้วก็เหมือนเราใช้อยู่แบบเนี้ยสามารถทำให้มันถูกลงได้ไหมเพราะว่าคิดว่าผู้บริโภคหลายๆท่านน่ะก็อาจจะอยากจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตที่มันถูกลงเพราะว่าแต่ละวันเราก็ไม่รู้เลยว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างอะค่ะ
อืม
ใช่
อืม
เราเอาจริงๆคือคนที่เข้าถึงค่าอินเทอร์เน็ตที่ถูกเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่
ใช
ที่จะรู้
่
ในการที่จะเสาะหาวิธีการ
ข้อมูลเสาะหาได้ หรือว่าเขาก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับนักศึกษาแพ็กเกจสำหรับนักศึกษาแต่เราเจอว่าผู้สูงอายุ แบกรับค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเนี่ยเดือนหนึ่งบางคน600-700แต่ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ถึงด้วยไหม
อืม ใช่
อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ
ไม่ถึง
ใช่
ทีนี้
บาง
ในส่วนของเหมือนศูนย์ร้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าณตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่รู้แล้วว่าตัวเองก็ประสบปัญหาอย่างเงี้ยสามารถร้องเรียนที่ไหนโทรไปเบอร์อะไรอย่างเงี้ย สักนิดนึงแล้วกันค่ะ
ค่ะก็ถ้าเป็นหน่วยงานของเราเองนะคะสามารถติดต่อ ได้โดยตรงที่สำนักงานเนาะก็ตอนนี้เราย้ายสำนักงานใหม่แล้วมาอยู่ตรงถนนเพชรเกษมซอย38นะคะจะเป็นที่ตั้งสำนักงานเนี่ยจะเป็นหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะเข้าซอยมาจะอยู่
อืม
ขวามือ
ขวามือค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่อยากเดินไปร้องเรียนเองด้วยตนเองที่สำนักงานเนี่ยก็สามารถติดตามเพจหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาสภาองค์กรของผู้บริโภคหรือว่าอีกเพจหนึ่งก็จะเป็นสมาคมผู้บริโภคสงขลาค่ะ แล้วก็เบอร์ติดต่อของเรานะคะสามารถโทรโดยตรงได้เลยตามเบอร์ 074-254-542 นะคะหรือว่าเบอร์รับเรื่องอีกเบอร์หนึ่งก็เป็นเบอร์ที่สามารถคุยโดยตรงกับเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนได้เหมือนกันก็จะเป็นเบอร์
คือได้
42298 ค่ะ
นะคะก็มีทั้งสายด่วนเบอร์โทรตรงได้เลยนะตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ณตอนนี้รู้และตัวเองอยากจะร้องเรียนเหมือนกันจ่ายมาหลายเดือนและที่ผ่านมาเนี่ยจะ 4-5 พันก็ว่าได้นะคะ
ใช่
ก็สามารถร้องเรียนได้
ค่ะ
นะคะติดต่อได้ทีนี้ในส่วนของสภาผู้บริโภคอันนี้อยากฝากอะไรถึงประชาชนในการที่จะเข้าร่วมการแสดงพลังในครั้งนี้บ้างคะ
ค่ะก็อยากให้ตัวผู้บริโภคเนี่ยลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ของเรานะคะไม่อยากให้ถูกละเมิดสิทธิ์แล้วก็ทุกวันนี้เราก็รู้กันอยู่เนาะว่าคุณภาพสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่ มัน เขาเรียกไงคุณภาพสัญญาณมันไม่ดีอ่ะมันไม่ดีเท่าเดิมเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ลุกขึ้นมาแสดงพลังใช้สิทธิ์นะคะเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง โทรหา call center หรือไปที่เคาน์เตอร์ของค่ายบริการก็ได้นะคะเพื่อไปดูแพ็กเกจที่มันเหมาะสมกับเรานะคะแล้วก็ให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รับรู้นะว่าจริงผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการที่จะลดค่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตลดค่ารายจ่ายแล้วก็ควรจะมีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่หลายช่วงราคาเพื่อให้ผู้บริโภคได้มีเลือกมากขึ้นนะคะ
ในการรณรงค์ครั้งนี้คาดการณ์ว่ามันจะส่งผลอย่างไรบ้างคะในอนาคตหรือว่าอาจจะมีมาตรการใดอนาคตไหมคะ
คิดว่าคงต้องมีมาตรการนะคะเพราะส่วนหนึ่งตัวสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยก็จะมีการขับเคลื่อนต่อนะคะหลังจากที่มีศาลยกฟ้องเมื่อ ช่วงปลายเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะก็จะมีอุทธรณ์แล้วก็อาจจะขับเคลื่อนต่อไปอีกนะคะแล้วก็มีแคมเปญรณรงค์ค่ะให้ตัวหน่วยงานประจำจังหวัดทุกที่อยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ยเหมือนสื่อสารกับตัวผู้บริโภคให้ผู้บริโภคมาใช้สิทธิ์มากขึ้นนะคะ
ค่ะในส่วนของศูนย์การร้องเรียนถ้าเกิดว่าผู้บริโภคมีการร้องเรียนเรื่อยๆอันนี้เราสามารถส่งเรื่องอย่างไรให้มันถึงกับเครือข่ายแต่ละเครือข่ายบ้างคะ
ก็ ตอนนี้นะคะถ้าสมมติมีผู้บริโภคร้องเรียนเข้ามาเนี่ยเราจะรวบรวมรายชื่อเนาะเพราะถือว่าเป็นกลุ่มผู้เสียหายหรือว่าผู้บริโภคที่อาจจะต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะค่ะเราก็จะมีการส่งหนังสือไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเองด้วยให้เขารับทราบว่าเนี่ยเหมือนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เองเนี่ยมีผู้บริโภคที่เขาเนี่ยก็เห็นด้วยกับการขับเคลื่อนของสภาผู้บริโภคยังไงบ้างแล้วก็ต้องการให้เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเราก็จะมีการรวบรวมแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ผู้บริโภคโดยการส่งหนังสือหรือว่าส่งเรื่องร้องเรียนเนี่ยไปให้ถึงมือผู้ประกอบการเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคตค่ะ
สูงสุดของการร้องเรียนอันนี้จะไปถึงขั้นไหนได้บ้างคะ
ก็อาจจะเป็นขั้น
ฟ้องคดี
ฟ้องคดีหรือถ้าเป็นไปได้บางกรณีเนาะก็อาจจะมีการไกล่เกลี่ยได้แล้วก็ผู้ประกอบการก็เห็นว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นก็อาจจะแก้ไขปัญหาให้ผู้บริโภคโดยที่แบบไม่ต้องถึงขั้นฟ้องคดีก็มี แต่สูงสุดก็จะเป็นฟ้องคดีค่ะ
ใช่
เป็นการฟ้องคดีอันนี้ขออนุญาตมองในมุมนี้นะคะถ้าเกิดว่า ผู้บริโภคหลายรายเนี่ยเขาก็มีการร้องเรียนและจริงๆแล้วโปรโมชั่นที่แต่ละเครือข่ายเขานำเสนอมาอาจจะมากกว่าปกติ มันจะผิดกับ การเสนอตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมคะอันนี้เครือข่ายผิดเต็มๆไหมคะ ในเรื่องนี้ในการที่จะเพิ่มแพ็กเกจขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
โดยที่เราไม่ทราบ
ใช่ค่ะ
ผิดนะเพราะมันคือผิดสัญญาเพราะณวันแรกเราตกลงกันยังไง
อื ม
คุณก็ต้องทำตามนี้หรือถ้าสัญญาคุณจะหมดคุณจะยกเลิกสัญญาคุณก็ต้องแจ้งให้ผู้บริโภครับทราบ
ใช่
อืม
แต่นี่คุณ ลดปริมาณหรือมีการเพิ่มราคาแล้วก็มาโผล่ในรอบบินต่อไปอันเนี้ยละเมิดสิทธิผู้บริโภคเขาเรียกเป็น
อืมละเมิดสิ
สัญญาไม่เป็นธรรม
นี่นะคะก็สามารถร้องเรียนได้สุดท้ายนี้ในมุมของศูนย์ร้องเรียนค่ะอยากฝากอะไรถึงประชาชนในเรื่องของการร้องเรียนต่างๆรวมถึง ศูนย์ของเราเองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปลุกพลังครั้งนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับศูนย์รับเรื่องร้องเรียนหรือว่าสมาคมผู้บริโภคสงขลานะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมือนเวลาเราได้รับปัญหามาจากผู้บริโภคเองเนี่ยเราก็จะเก็บรวบรวมเหมือนปัญหาว่ามีประเภทไหนบ้างแต่หลักๆที่สำคัญเลยก็อยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ตรวจสอบเรื่องของข้อมูลจากการที่เราเหมือนเราไปซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเราก็จะได้เป็นเอกสารมาบางรายก็อาจจะมีใบเสร็จรับเงินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ให้ตรวจสอบให้ชัดว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เราไปซื้อเนี่ยเราต้องการซื้อแพ็กเกจไหนและตอนที่เราชำระเงินเนี่ยเราชำระเงินตรงตามมูลค่าที่เราตกลงหรือไม่เพราะว่าตัวใบเสร็จรับเงินเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะสามารถเอามาตรวจสอบได้เพราะว่าเราแทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยนอกจาก
อืม อืม
ใบเสร็จรับเงินแล้วก็ข้อมูลในแอปพลิเคชันของเครือข่ายมือถืออะค่ะที่จะบ่งบอกได้ว่าเราสมัครแพ็กเกจอะไรแต่ทำไมคุณถึงเรียกเก็บเงินไม่ตรงตามสัญญา
ใช่เลย
ก็คืออยากจะฝากเรื่องของการเก็บหลักฐานเนาะ
ใช่เพราะว่าการเก็บหลักฐานมีส่วนสำคัญเพราะว่าเหมือนเวลาเราโทรเปลี่ยนแพ็กเกจอะค่ะเราก็จะเจอว่าเขาจะส่ง
ค่ะ
SMS มาให้แต่ก็จะเป็นตัวย่อ
อืม
แบบ
อืม
ไม่เคลียร์ไม่เข้าใจเลย
ได้รับอินเทอร์เน็ตประมาณนี้แล้วนะคะ
ใช่อ่าใช่ก็อันนี้ก็ต้องเก็บต้องตรวจสอบข้อมูลเก็บหลักฐานเหมือนที่กรีนบอก
ค่ะนอกเหนือจากการร้องเรียนถ้าเกิดว่าผู้บริโภคอยากจะโทรมาปรึกษาก่อน เจอแบบนี้สามารถร้องเรียนได้ไหมหรือมีวิธีการแก้ยังไงอันนี้สามารถติดต่อได้ไหมคะ
สามารถติดต่อได้เลยค่ะยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะโทรมาร้องเรียนหรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ทางหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาหรือว่าสมาคมผู้บริโภคสงขลาเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีค่ะ
อืม ก็คือผ่านเพจที่คุณกรีนได้เรียนมาเมื่อกี้รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ขออนุญาตย้ำเบอร์อีกรอบนึงเผื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเมื่อกี้อาจจะจดไม่ทันนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเบอร์ 0897342298 นะคะส่วนอีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ 074254542 ค่ะ
นี่นะคะนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะสำหรับเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคก็อยากให้ทุกคนละค่ะที่คือทุกคนเป็นผู้บริโภคอยู่แล้วในการใช้เครือข่ายมือถือต่างๆเนี่ยค่ะก็อยากให้ลุกขึ้นมาแสดงพลังนะคะถ้าเกิดว่าอาจจะยังไม่มั่นใจว่าเราจะอยู่ในเครือข่ายของผู้เสียสิทธิ์หรือเสียเปรียบหรือเปล่าก็สามารถโทรไปปรึกษาทางด้านของศูนย์ร้องเรียนได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ในมุมของผู้บริโภคก็อยากให้รักษาสิทธิ์ตัวเองนะคะเพื่อความ คุ้มค่ากับตัวเองแล้วก็เป็นธรรมกับตัวเองนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ NBT มีประเด็นของเราวันนี้นะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะจะมีประเด็นอะไรก็ต้องรอติดตามวันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ